เพื่อความปลอดภัยของทารกแรกเกิด โรงพยาบาลขอความร่วมมือผู้ปกครองในการเฝ้าระวังพลัดตกหกล้มของบุตร เมื่อมาเยี่ยมบุตรครั้งแรก เจ้าหน้าที่ประจำหอผู้ป่วยจะแนะนำสถานที่และสาธิตการเปิดปิดตู้อบ พร้อมให้คำแนะนำในการดูแลบุตรอย่างปลอดภัย ขอความกรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งก่อนเข้าออกจากหอผู้ป่วย และตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ปิดและล็อกตู้อบ หรือปิดขอบกั้นเตียงทารกเรียบร้อยก่อนออกจากเตียงบุตร หากต้องการอุ้มหรือสัมผัสบุตรควรใช้สองมือประคองตัวทารกไว้ตลอดเวลา กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อประเมินความพร้อมและช่วยดูแลระหว่างการอุ้ม โปรดหลีกเลี่ยงการวางสิ่งของบนตู้อบหรือรอบเตียงทารกเพื่อป้องกันการเกิดอันตราย ขณะอาบน้ำบุตรไม่ควรทิ้งทารกไว้ตามลำพัง และควรเช็ดมือหรือฟองสบู่ออกก่อนจับทารกเพื่อป้องกันความลื่น หากพบพื้นเปียกหรืออุปกรณ์ชำรุด กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อความปลอดภัยของบุตร ในกรณีที่ทารกมีความเสี่ยงในการพลัดตก เจ้าหน้าที่อาจจำเป็นต้องมีการผูกยึดทารกเป็นพิเศษ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของบุตรของท่านค่ะ และโปรดเซ็นใบยินยอมเข้าร่วมการเฝ้าระวังการพลัดตกหกล้มของทารกแรกเกิด ขอขอบพระคุณผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือค่ะ